เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อาจไม่มีส่วนลดในวันเลขคู่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะเข้าสู่วันอังคารที่เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเตรียมกดรับคูปองกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวแพลตฟอร์มของทาง Shopee นะครับ แต่ถ้าคนไหนยังไม่ได้กดนะครับ ผมแปะลิงก์ตัวโค้ดของคูปองของ Shopee เอาไว้ในตัว description ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เรียกว่า โอ้โห จั่วหัวมาแบบนี้เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังเพิ่งกดโค้ดกันเมื่อกี้ อาจจะมือสั่นๆ แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ PlayStation 5 จะไม่มีส่วนลดเหรอ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อันนี้เอาไว้อย่ากระต่ายตื่นตูมก่อนนะครับ เอาไว้ว่าเป็นข้อมูลฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็เริ่มมีทรายสัญญาณมาอาจจะเข้าถึงตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่น ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางคุณก้องนะครับที่เรารู้จักกันในทาง YouTube นี่แหละนะครับที่ได้ส่งข้อมูลมานะครับและพอเห็นข้อมูลตัวนี้มันก็คิดได้เหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะถึงคิวของทาง PlayStation ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตลาดของทางฝั่งคาเมล่านะครับหรือว่าตัวกล้องของทางแบรนด์ Sony นั่นเองนะครับในประเทศไทยเราเองทาง Sony นะครับก็ได้ทำการถอดถอนกับตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ ตัวกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง DSLR กล้อง Full Frame รวมไปจนถึงตัว เลนส์ของตัวกล้องของทาง Sony ด้วยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหใครที่กำลังรอวันเลขคู่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนต่อๆไปนะครับก็คงจะแบบปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวว่าในที่สุดมันก็ จะไม่เกิดขึ้นแล้วเหรอนะครับไม่เกิดขึ้นแล้วเหรอนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้อง บอกเอาไว้นะครับว่าราคาที่มันเกิดขึ้นในวันเลขคู่นั้นมันคือราคาที่ไม่ใช่เป็นราคา Official นะครับก็คือไม่ใช่ราคาที่แท้จริงนั่นเองนะครับเพราะเพื่อนๆไปซื้อที่ประเทศอื่นๆนะครับที่เขาไม่ได้มีตัวแพลตฟอร์มอย่างตัวระบบออนไลน์แพลตฟอร์มการขายของออนไลน์ในแบบเหมือนกับในบ้านเรานะครับเขาก็ซื้อในราคา Official นั่นแหละนะครับก็จะมีในราคาของการจัดโปรโมชั่นตามที่ทาง Sony ในประเทศนั้น จัดขึ้นมาเพียงเท่านั้นนะครับเพียงเท่านั้นแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยหรือว่าในย่านอาเซียนนะครับหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะแบบบอกว่าโอ้โหเรารอวันเลขคู่กันดีกว่าไหมนะครับเพราะว่ามันมากันแบบ ทีกันซะทุกๆเดือนหรืออาจจะเป็นประจำทุกๆเดือนกันไปแล้วนะครับกับในปีนี้นะครับก็เลยทำให้ พฤติกรรมของผู้ซื้อเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปนะครับมันดูเปลี่ยนไปถ้ามันมีการสลับเป็นฟันปลากันหน่อยนะครับก็เหมือนกับว่าคนก็ซื้อราคาปกติบางคนก็ซื้อราคาส่วนลดกับวันเลขคู่สลับกันไปคละเคล้ากันไปผมว่าทาง Sony เองก็คงไม่ได้มีปัญหานะครับแต่อันเนี้ยทุกคนอาจจะมองมาโฟกัสแบบความคิดเดียวกันเกือบจะ 100% นะครับว่าเรามาซื้อกันในวันเลขคู่เหอะนะครับอย่าไปซื้อราคา Official เลยนะครับซึ่งพอในตลาดกล้องทาง Sony ถอดถอนกับตัวสินค้าออกแล้วนะครับก็เรียกว่าจะไม่ได้เข้าร่วมกับตัวแคมเปญวันเลขคู่ บนตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ในบ้านเรานะครับมันก็เลยอาจจะมองได้ว่าต่อไป มันอาจจะถึงคิวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 หรือเปล่านะครับหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองชั่งใจกันไว้นิดนึงเพราะว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าตลาดของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยรายได้หลักๆจริงๆของทาง Sony นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของการขายเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้นโอเคนะครับมันก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ารายได้ที่เขาจะได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวการจำหน่ายของรูปแบบของบริการอย่างตัว PlayStation Plus นะครับหรือว่าจะเป็นรูปแบบของตัวไอเทมโค้ดต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับหรือว่าการจำหน่ายตัวเกมที่อยู่ในรูปแบบของเกมดิจิตอลหรือว่าจะเป็นซอฟต์แวร์แบบแผ่นอันนั้นแหละมันคือรายได้ที่แท้จริงของตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะมองว่าส่วนลดต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ละเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่จะกระจายของตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ให้ถึงกับเหล่าเกมเมอร์เนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหวังเอาตัวรูปแบบของการให้บริการหรือว่าตัวซอฟต์แวร์เกมในโอกาสต่อๆไปดีกว่านะครับดีกว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งก็ได้อาจจะไม่เหมือนกับของตลาดทางด้านฝั่งตัวกล้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มีตัวข้อมูลที่มีการประกาศออกมาจากทาง Sony นะครับว่าเฮ้ยจะไม่ได้เข้าร่วมกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ในวันเลขคู่เหมือนกับอย่างของทางฝั่งคาเมล่านะครับแต่เนี้ยข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับของทางกรุงเทพธุรกิจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แบบเต็มๆเลยนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series นะครับถ้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะบอกนะครับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่างานเลี้ยงมันย่อมที่จะมีวันเลิกลานะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ถ้าเป็นพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยเรานะครับก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าโอ้โหไอ้ส่วนลดต่างๆนะครับการสมัครเกมพอง Game Pass ที่มันมีราคาโคตรจะถูกเลยหรือจะเป็นตัวเกมต่างๆที่บอกว่าจะเป็นราคาติดบั๊กเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับมันไม่ได้อยู่ขึ้นแบบถาวรนะครับมันมาแป๊บๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปนะครับ <laughs> ซึ่งอันนี้เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PlayStation 5 ในบ้านเรานั้นเป็นราคาที่แบบโอ้โหโคตรจะดีเลยนะครับกับตัววันเลขคู่นะครับที่เพื่อนๆกดโค้ดหรือว่าคูปองต่างๆได้เนี่ยบอกเลยนะครับคนที่อยู่ประเทศอเมริกาเองเนี่ยอย่างคุณต่อที่เคยคุยกันในช่วงไลฟ์สดนะครับเขาเองก็ยังบอกเลยนะครับว่าโอ้โห แบบผมเองยังอิจฉาเลยกับคนไทยนะครับกับพี่น้องชาวไทยเนี่ยที่ซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอเมริกานะครับพวกโค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยมันแบบโอ้โหเย้ายวนจริงๆนะครับเย้ายวนจริงๆซึ่งอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นข้อดีในช่วงเวลานี้นะครับถ้าหากใครที่กำลังลังเลอยู่ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะว่าในเดือนต่อๆไปเนี่ยเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 จะโดน list เข้ามาอยู่ในตัวแคมเปญวันเลขคู่หรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องดูกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยฝั่งตลาดกล้องเนี่ยตอนนี้โบกมือ bye bye กับตัววันเลขคู่ไปแล้วนะครับอันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เตรียมความพร้อมไว้หน่อยแล้วกันนะครับถ้าหากวันนั้นมาถึงจริงๆนะครับก็อาจจะไม่ต้องกระต่ายตื่นตูมหรือว่ารู้สึกเสียใจมากก็เรียกว่าทำใจกันไว้แต่เนิ่นๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้ามันไม่มานะครับก็โอเคนะครับสบายๆชิลๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนวันอังคารที่จะถึงนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับก็ลองกดโค้ด ตัวของทางแพลตฟอร์มอย่าง Shopee เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเองก็จะเอาตัวสินค้าต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่จะน่าซื้อกันบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับในวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งตื่นตูมนะครับมันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์หรือว่าการวิเคราะห์ของทางผมนะครับที่มองไว้ว่ามันอาจจะถึงในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ได้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ